เออชุดนี้สวยเนาะ
ใช่แก ฉันว่าจะสั่งชุดจากร้านนี้นี่แหละ
ฮะ ได้ข่าวว่าชุดร้านนี้แพงมากเลยไม่ใช่เหรอยีมิก
จะกลัวอะไรล่ะแก ฉันไม่ได้ซื้อเองซะหน่อย แฟนฉันซื้อมาให้
เออ ก็จริงแล้ว
เอาหมดเลยดิแก
ฉันมาแล้วพวกแก ขอโทษทีนะที่รออ่ะ ฉันหารถไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรแก พวกเราเข้าใจ ก็แกไม่มีแฟนไปรับไปส่งเหมือนพวกเรานี่เนาะ จะไปไหนมาไหนคนเดียวก็คงจะลำบากหน่อยแหละ
ยีมิ แกก็อย่าไปจี้ใจดำเพื่อนขนาดนั้นสิ
ฉันจี้ใจดำตรงไหน ฉันก็แค่พูดความจริง ไอ้แนนน่ะมันไม่มีแฟนเหมือนพวกเรานะเว้ย ใครจะไปรับไปส่งหมดเนาะ มันก็ต้องไปไหนมาไหนคนเดียวเป็นปกติว่ะ
เออ ว่าแต่แกเหอะ จะแต่งเมื่อไหร่อ่ะ
อีกห้าเดือนแก
ห้าเดือน
อืม
โห ทำไมแจกการ์ดไวจังอ่ะ
ก็ช่วงใกล้งานอ่ะ ฉันกลัวว่าฉันจะวุ่นๆไม่มีเวลาไปตะเวนแจกการ์ดอะดิก็เลยแจกไว้ก่อนเลย
แล้วนี่แกจะไปงานของใครเนี่ยยายแนน
ทุกทางแกก็ถามอะไรแปลกๆเนาะ ยายแนนมันโสดมันก็ต้องไปคนเดียวดิวะจะให้มันเอาใครไปอะ
เอ้ย ฉันมีแฟนแล้ว
มีแฟน ที่แกมีแฟนเหรอ
อืม
มีตั้งแต่ตอนไหน ทำไมพวกฉันสองคนไม่เห็นรู้เรื่องเลย
โห มีมาสักพักแล้วแหละ แต่ฉันไม่ได้บอกใครอ่ะ
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ก็เป็นผู้ชายธรรมดานี่แหละแก
ถ้าแกมีจริงๆแกก็พาให้พวกเราเจอสิ
โอ้เขาเป็นคนขี้อายอ่ะ ไม่กล้ามาเจอพวกแกหรอก
พี่อายเหรอ พี่อายหรือว่าโกหกกันแน่วะแก
เฮ้ย ฉันไม่ได้โกหกนะ ฉันมีแฟนแล้วจริง
งั้นก็ พามาเจอพวกฉันหน่อยสิ
ๆ ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันพาเขาไปเจองานแต่งแกแล้วกัน
โอ้ย อีกตั้งห้าเดือน สัปดาห์หน้าไปเลย
สัปดาห์หน้าเลยเหรอ
ใช่ ทำไม หรือว่าแกมีปัญหาอะไร ถ้าแกมีแฟนเนี่ย สัปดาห์หน้าก็พามาเจอเลย นอกจาก แกจะไม่มี
มีสิ ฉันมีแฟนแล้วจริงๆแก
โอเค งั้นอาทิตย์หน้าแกพามาเจอพวกฉันนะ อย่าเบี้ยวก็แล้วกัน ถ้าแกเบี้ยวอะนะ ฉันจะโพสต์ประกาศลงเฟซเลยว่าแกไม่ได้มีแฟนจริงๆ แต่ว่าแต่งเรื่องมาโกหกเพื่อน
เออ ก็ได้ ว่าแต่ จะให้พาไปเจอที่ไหนอะ
ที่ร้านนี้ก็ได้ ง่ายดี
โอเคโอเค
โอเค ตกลงตามนี้นะ สั่งอาหารกินกันดีกว่าแก กินอะไรดีอะ โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะแก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันที่ร้านนี้ อย่าลืมพาแฟนมาด้วยล่ะ เดี๋ยวพวกฉันไปก่อนนะ อืม นี่
แกว่ายายแนนมันมีแฟนจริงปะ
ไม่มีอ่ะ มันก็แค่โม้ไปอย่างนั้นแหละ
แล้วแบบนี้อาทิตย์หน้ามันจะพาใครมา
เดี๋ยวก็รู้
โอ๊ยทำไงดีนะเนี่ย ฉันไม่น่าปากพลอยไปแบบนั้นเลย แล้ว นี่ ฉันจะไปหาแฟนจากไหนทันแล้วเนี่ย แค่หนึ่งอาทิตย์เองอะ โอ๊ย เอาไงดีล่ะเนี่ย วิธีมีแฟนฉบับเร่งรัด
เรียบร้อยครับ
คุณปอคะ ฉันทำงานกับคุณปอมากี่ปีแล้วคะ
ก็ ประมาณสองปีครับ
แล้วฉันเคยทำอะไรผิดพลาดไปบ้างไหมคะ
ไม่เคย
แล้วฉัน
นี่คุณแนน คุณถามแบบนี้หมายความว่าไง หรือคุณจะลาออก
โอ้ไม่ใช่ค่ะคุณปอ
ถ้าไม่ใช่ หรือคุณจะขอขึ้นเงินเดือน แต่ผมก็เพิ่งขึ้นให้ไปต้นปีไม่ใช่เหรอครับ
นั่นก็ไม่ใช่เหมือนกันค่ะคุณปอ
คุณแนน คุณมีอะไรคุณพูดมาตรงๆได้เลยครับ
เออ คือฉันอยากจะขอให้คุณปอเป็นแฟนฉันหนึ่งวันนะคะ
เป็นแฟนคุณหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ
แล้ว ทำไมผมถึงต้องเป็นแฟนคุณหนึ่งวันล่ะครับ
คือว่า ฉันโกหกเพื่อนไปอะค่ะว่า ฉันมีแฟนแล้วแต่ฉันไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครอะค่ะก็เลย อยากให้คุณปอช่วยเป็นแฟนฉันหน่อยอะค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง นี่คุณแนนครับ แล้วทำไมคุณถึงไม่ลองเล่นพวกแอปหาคู่ดูล่ะครับ หรือว่าก็ไปจ้างคนอื่นก็ได้นี่
ฉันเคยลองเล่นแล้วค่ะ
คุณแนนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แหมแต่คือคุณแนนตัวจริงนี่ น่ารักกว่าในรูปเยอะเลยนะครับเอ๊ะเอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เออ ว่าแต่ คุณแนนทานอะไรมาหรือยังครับ
อ๋อ ฉันยังไม่หิวเลยค่ะฉัน เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ คืออย่างที่ฉันบอกในไลน์อะค่ะว่าฉันอยากจะให้คุณมาเป็นแฟนฉันหนึ่งวันค่ะ เออแต่ ถ้ามันเสียเวลาคุณเนี่ยฉันมีค่าเสียเวลาให้คุณนะคะ
คุณแนนครับ เออผมเนี่ยไม่คิดค่าจ้างคุณแนนเลยสักบาทเดียวนะครับ และอีกอย่างเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นแฟนกันวันเดียวด้วยครับเราเป็นแฟนกันตลอดไปเลยก็ได้นะครับ นะครับ เอ้า แนนคุณแนนไปไหนครับ คุณแนนผมชอบคุณแนนจริงนะครับคุณแนนรอด้วย
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะฉันเลยไม่กล้านัดคนในแอปอีกเลย
นี่คุณแนน ผมว่าคุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่า ผู้ชายทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ แล้วคุณไม่มีเพื่อนผู้ชายคนอื่นเลยหรือไง
มีค่ะแต่เพื่อนฉันก็รู้จักมิกกับตุ๊กตากันหมด คุณปอคะช่วยฉันหน่อยเถอะนะคะ
อ่ะ ก็ได้ แต่แค่วันเดียวนะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณปอ
งั้นเดี๋ยวคุณไป list มาแล้วกันว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร
คุณปอจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
ก็จากที่ผมฟังมาเมื่อกี้เพื่อนคุณดูเหมือนไม่เชื่อว่าคุณมีแฟน เพราะงั้นผมเลยคิดว่าถ้าได้เจอกันเนี่ยเพื่อนคุณคงหาทางทดสอบผมแน่
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันไปลิสต์มาให้นะคะ
ๆอืม เดี๋ยวผมก็รีบของผมให้ด้วย
ไม่ต้องเลยค่ะฉันรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะฉันทำงานกับคุณปอมาตั้งสองปีฉันรู้หมดแหละค่ะว่าคุณปอชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อ่ะ งั้นผมขอทดสอบคุณหน่อยไหนคุณลองบอกผมมาสิว่าผมชอบอะไรไม่ชอบอะไร
คุณปอชอบทะเลโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน คุณปอชอบทานอาหารทะเลทุกชนิดแล้วก็คุณปอไม่ชอบทานผลไม้โดยเฉพาะผลไม้ที่มีกลิ่นแรงคุณปอชอบแมวมากกว่าหมาแล้วเวลาวันหยุดนะคะคุณปอชอบนอนเล่นอยู่ที่บ้านแต่ถ้าจะออกไปข้างนอกเนี่ยคุณปอจะออกไปดูต้นไม้ เป็นไงคะฉันพูดผิดไหม
ไม่ผิด ถูกหมดเลย
งั้นเดี๋ยวฉันไปรีดของฉันมาให้นะคะ นี่ค่ะคุณปอฉันลิดมาให้แล้วค่ะ
ทดสอบเดถามมา
คุณปออ่านแค่รอบเดียวจำได้แล้วเหรอคะ
คุณแนน ผมเป็นประธานบริษัทนะครับ ความสามารถด้านความจำผมเนี่ย เกรด เอ คุณถามมาเถอะผมจำได้อ่านรอบเดียวผมก็จำได้แล้ว
โอเคได้ค่ะ งั้น ฉันชอบสีอะไรคะ
สีเขียว
ผิดค่ะ ฉันชอบสีชมพู
งั้นลองอีกข้อหนึ่ง
เออ ฉันชอบกินอะไรคะ
กะเพราหมูสับไข่เจียว
ผิดค่ะคุณปอ ฉันชอบกินสปาเกตตี้
ผิดไปนิดเดียวเอง
ไม่นิดนะคะคุณปอ
อ่างั้นอีกข้อหนึ่งข้อเนี่ยฉันตอบถูกแน่ฉันรับประกัน ถามมา
ก็ได้ค่ะ ฉันชอบภูเขาหรือทะเลคะ
<laughs> คุณแนน ข้อเนี่ยง่ายมาก ทะเล
ผิดอีกแล้วค่ะคุณปอฉันชอบภูเขา ฉันว่า คุณปออ่านอีกรอบเถอะนะคะ
เนี่ยเยมิก แกว่ายายแนนจะพาใครมา
ฉันว่าจ้างมา
ทำไมแกคิดแบบนั้นนะ
ก็เวลาแค่อาทิตย์เดียวเองนะเว้ยแก มันจะไปหาแฟนที่ไหนทันฮะ
เอา ก็จริง
สวัสดีครับ
แนนนี่แฟนแกเหรอ
อ๋อใช่ครับผมชื่อปอเป็นแฟนแนนเขาเองครับ
พอจะถามได้ไหมคะว่าคุณทำอาชีพอะไร
ผมเป็นเจ้าของบริษัทที่แนนเขาทำงานอยู่นะครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือผมเป็นเจ้านายแนนนั่นแหละครับ
แล้วนี่คิดยังไงมาเอายายแนนทำแฟนนะคะ
แล้วทำไมผมถึงจะเป็นแฟนกับเลขาของผมไม่ได้ล่ะครับ
โทษทีค่ะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ ฉันแค่หมายความว่าทำไมคุณถึงมาเอายายแนน หน้าตาก็น่าเบื่อ แต่งตัวก็ไม่เป็น จุ่มซุ่มซุ่มซ่ามอะค่ะ
ผมว่านั่นมันความคิดคุณนะครับ สำหรับผม แล้วก็ผู้ชายหลายๆคนอาจจะไม่ได้มองแบบนั้น พวกคุณรู้ไหมครับตั้งแต่แนนเขาทำงานมาเนี่ยเขาไม่เคยทำผิดพลาดเลยสักครั้งนะครับ ผมสนใจสิ่งนั้นมากกว่านะครับ
ถ้างั้นฉันขอทดสอบหน่อยได้ไหมคะ
ทดสอบ ทดสอบอะไรครับ
ก็ทดสอบว่าคุณเป็นแฟนของยายแนนจริงๆหรือเปล่า
แล้ว ทำไมถึงต้องทดสอบด้วยล่ะครับ
พูดตรงๆนะคะ พวกฉันสองคนเนี่ยไม่คิดว่ายายแนนจะหาแฟนได้ แล้วยิ่งมีแฟนเป็นประธานบริษัทอย่างคุณเนี่ยพวกฉันยิ่งไม่เชื่อเลยล่ะค่ะ
งั้นก็ได้ครับ เชิญตามสบาย
ประเทศในฝันของยายแนนคือประเทศอะไรคะ
อีกเท่าเลย
แล้ว ยายแนนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอยู่
อืมตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยเลี้ยงแมวอยู่ตัวหนึ่งแต่พอดีว่ามันถูกรถชนตายหลังจากนั้นก็เลยไม่ได้เลี้ยงอะไรอีกเลย
ยายแนนชอบกินอะไรคะ
สปาเกตตี้ครับ
เออ แล้วยายแนน
อ๋อ ที่ผมว่าพอก่อนดีกว่า ผมหิวแล้วอะครับ พอดีตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวพอกินเสร็จเนี่ยผมจะให้พวกคุณทดสอบกันตามสบายเลยดีไหมครับมีเวลากันอีกเยอะเลยนะครับสั่งอาหารกันก่อนดีกว่า เอาเลยดีจ้ะ ยำผักบุ้งกรอบไหมโอเคครับ เดี๋ยวผมตามไปเซ็นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมเลี้ยงเองนะครับว่าแต่พวกคุณสองคนมีอะไรสงสัยอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคก็ดีครับงั้นยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ ไปกันเถอะนะเดี๋ยวต้องไปเสร็จแล้วก็กลับบ้านกัน
ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆอะแต่แปลกยังไงก็ไม่รู้
ใช่ปะฉันก็รู้สึกเหมือนกัน
ไม่เป็นไร ฉันมีวิธีพิสูจน์อยู่แล้ว
คุณปอคะ ทำไมคุณปอรู้เรื่องฉันเยอะจังเลยอะคะ
ง่ายมากเลยคุณแนนผมก็แค่เข้าไปดู Facebook กับ ไอ จี ของคุณน่ะเท่านั้นก็รู้หมดแล้ว
โห ขอบคุณคุณปอมากเลยนะคะฉันไม่คิดเลยว่าคุณปอจะทำเพื่อฉันมากขนาดนี้อ่ะ แต่ว่า ฉันคิดว่าเพื่อนฉันสองคนอ่ะคงไม่จบแค่นี้แน่ๆแต่ก็ไม่รู้จะมาไม้ไหนอีก
วันศุกร์นี้ตอน สิบเอ็ดโมงคุณปอมีนัดทานข้าวกับคุณวิโรจน์ค่ะส่วนบ่ายสองมีประชุมผู้ถือหุ้นค่ะ
แล้ววันเสาร์อ่ะ
วันเสาร์
คุณขึ้นไปไม่ได้นะครับคุณขึ้นไปไม่ได้นะครับ
พี่ไบร์ท
เออขอโทษนะครับผมพยายามห้ามเขาแล้วแต่เขาไม่ฟังอะครับ
นี่คุณเป็นใคร
ฉันก็เป็นผัวแนนนะดิ
ไม่ใช่นะคะ
เชา คุณออกไปก่อนไป คุณมาที่นี่ทำไม
ฉันก็มาทวงเมียฉันคืนไง
แต่ผู้หญิงเขาบอกเขาไม่ใช่แฟนคุณนี่
เฮ้ยฉันกับแนนก็แค่ทะเลาะกัน แนนก็เลยบอกไปแบบนั้นไง
แค่ทะเลาะเหรอพี่ไบร์ทนี่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานจะเรียกว่าทะเลาะได้ยังไง
เอ้า ก็แนนเล่นหลบหน้าหลบตาพี่อย่างนั้นน่ะแล้วจะให้เราเจอกันได้ยังไง
ก็ฉันอยากเลิกกับพี่ไงฉันเลยหลบหน้าหลบตาพี่อะ
แนน แนนยังโกรธพี่อยู่อีกเหรอ
ฉันไม่ได้โกรธ แต่ฉันอยากเลิกกับพี่พี่ไบร์ท โอ๊ย พี่ไบร์ทกลับไปก่อนเถอะ มีอะไรจะคุยก็คุยหลังเลิกงานละกัน
พี่ไม่กลับ จนกว่าแนนจะให้อภัยพี่ยังไงพี่ก็ไม่กลับ
ขอโทษนะคะคุณปอ
เอ้า แนนแนนจะไปไหนล่ะแนนคุยกับพี่ก่อนสิ
ปล่อยนะพี่ไบร์ท
อุ้ยไม่ปล่อยจนกว่าแนนจะคุยกับพี่รู้เรื่องอะยังไงพี่ก็ไม่ปล่อย
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับพี่
ต้องคุยสิยังค้างคาอยู่เลย
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไงพี่ไบร์ท
ก็พี่ไม่ปล่อยอะแนน
คุณครับผู้หญิงเขาไม่อยากคุยกับคุณคุณก็ปล่อยเขาไปเถอะครับ
เรื่องของผัวเมียมายุ่งอะไรด้วยฮะ
ทำไมจะยุ่งไม่ได้ล่ะครับ ก็ ผมเนี่ยเป็นแฟนคุณแนนเขา
เฮ้ ไอ้หน้าเต้าหู้ แกเนี่ยนะเป็นแฟนแนนนะฮะฉันไม่เชื่อหรอกเว้ย
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ถามคุณแนนเขาดูสิครับ
จริงหรือเปล่าแนน
เออ
จริงไหม
จริงจริง
ทีนี้ก็ปล่อยได้แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยผมจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละอ่ะมา
ฉันปล่อยก็ได้
หนึ่งเก้าหนึ่ง
พอเลย ฉันยอมไปก็ได้แต่แกจำไว้เลยนะไอ้หน้าเต้าหู้ฉันไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยสักวันหนึ่งฉันจะมาเอาเมียฉันกลับไปให้ได้
ฉันขอโทษนะคะคุณปอฉันไม่คิดว่าเรื่องมันจะวุ่นวายแบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นไร แล้วนั่นแฟนเก่าคุณเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นผู้ชายไม่เอาไหนคนนึงอ่ะฉันพยายามจะเลิกกับเขาตั้งหลายครั้งแล้วแต่เขาไม่ยอมเลิกสักทีฉันก็เลยต้องย้ายที่อยู่ แต่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ทำไมเขาถึงรู้จากที่ทำงานฉันอะทั้งที่ฉันก็ไม่เคยบอก
ไม่เคยบอกเหรอ ผมว่าฝีมือเพื่อนคุณแน่ๆเลย ดูท่าจะไม่ยอมเลิกลาง่ายๆจริงๆ
นั่นสิคะฉันลืมคิดไปเลยอะ
คุณแนน คุณรู้จักที่ทำงานเพื่อนคุณไหม
รู้ค่ะ
แล้วเขาสองคนทำงานที่เดียวกันไหม
ใช่ค่ะทำงานที่เดียวกัน
งั้นเดี๋ยวคุณเนี่ย ช่วยนัดให้ผมหน่อย ผมอยากจบเรื่องบ้าๆนี้สักที
แกว่า แฟนยายแนนเนี่ยนัดพวกเรามาเจอทำไมหรอ
ก็คงจะสารภาพความจริงแล้วมั้งว่าไม่ได้เป็นแฟนกับยายแนน
นี่ยายมิกงั้นก็แสดงว่าแผนของแกได้ผลนะสิ
ใช่ไบร์ทนี่ทำหน้าที่ดีเกินคาดจริงๆเลยไปเรารีบไปฟังข่าวดีกันดีกว่า นี่คุณนัดพวกเราสองคนมาทำไมคะ
ที่ผมนัดพวกคุณมาเนี่ย เพราะผมอยากถามว่าเมื่อไหร่พวกคุณสองคนจะจบเรื่องของผมกับคุณแนนสักทีครับ
ก็จนกว่าพวกฉันสองคนจะมั่นใจว่าคุณกับยายแนนเนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆ
นี่ผมต้องทำถึงขั้นไหนครับเนี่ยผมต้องแต่งงานกับคุณแนนเลยไหมครับ
ก็ ถ้าถึงขั้นนั้นพวกเราก็จะเชื่อค่ะ
อ่ะนี่ผมมีคำถามหน่อยหนึ่ง นี่พวกคุณไม่มีงานทำกันเหรอครับทำไมถึงว่างมาได้นี่ผมนัดวันธรรมดานะเนี่ย
เรื่องงานเนี่ยไม่สำคัญเท่าเรื่องชาวบ้านหรอกค่ะ สำหรับพวกเราเรื่องชาวบ้านสำคัญกว่าเนาะเยมิก
จริงค่ะ เรื่องชาวบ้านนี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องชาวบ้านนี่นะคะ ถ้าช้าก็คือตกข่าวค่ะ พอดีฉันเป็นคนไทยนะคะ ก็เลยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
อ้าว แล้วนี่แบบนี้พวกคุณบอกบริษัทว่าอะไรครับเนี่ย
ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยค่ะ ก็แค่บอกว่าป่วย
ป่วยทั้งสองคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าผู้จัดการบริษัทฉันน่ะเป็นคนซื่อค่ะ แค่เอาใบรับรองแพทย์ไปให้แล้วก็แกล้งไอ <laughs> สักสองสามทีก็เชื่อแล้วค่ะ
อืมแบบนี้นี่เองอ่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหมครับคุณเอา
ได้ยินเต็มสองรูหูเลยครับ
ผู้จัดการ
เดี๋ยวพวกคุณสองคนน่ะเตรียมเซ็นใบลาออกเลยนะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิคะผู้จัดการเรื่องนี้ฉันอธิบายได้นะคะ ผู้จัดการคะ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณปอ ว่าแต่ คุณปอรู้จักกับผู้จัดการบริษัทสองคนนั้นด้วยเหรอคะ
ผู้จัดการนะผมไม่รู้จักหรอกครับ แต่เจ้าของบริษัทนั้นนะเป็นเพื่อนผม
โอ้ เฮ้ย จบไปแล้วหนึ่งเรื่อง ก็เหลือแต่เรื่องพี่ไบร์ทแหละฉันไม่รู้ว่าจะจัดการพี่ไบร์ทยังไงดี
ผมว่าผมมีวิธีนะครับ
วิธีอะไรเหรอคะ
คุณแนนก็ มาเป็นแฟนผมจริงๆไงครับ ในใบนั่นจะได้เลิกยุ่งกับคุณแนนสักที
จะดีเหรอคะ
หรือว่าคุณแนนมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหมล่ะครับ
ไม่มีอะค่ะ
ถ้างั้นก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับ